สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ในคลิปนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับครอบครัวเพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วกันค่ะ ขนาดครอบครัว family size family size ครอบครัวขนาดเล็ก small family small family ครอบครัวขนาดใหญ่ big family big family large family large family ทุกคนในครอบครัว the whole family the whole family ครอบครัวเดียวกันที่มีพ่อแม่ลูกหรือพี่น้องอยู่ด้วยกันนะคะ เราเรียกว่า immediate family immediate family ครอบครัวที่มีพ่อหรือแม่เพียงคนเดียว a one parent family a one parent family หรือ a single parent family a single parent family ครอบครัวเดี่ยวที่มีพ่อแม่และลูกอยู่ด้วยกัน nuclear family nuclear family ครอบครัวขยายที่มีคนหลาย ๆ รุ่นอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่ extended family extended family ครอบครัวที่มีความรักใคร่ผูกพันกันแน่นแฟ้น close knit family close knit family ครอบครัวอบอุ่น warm family warm family ครอบครัวราชวงศ์ royal family royal family สมาชิกครอบครัว family member family member หรือ member of the family member of the family ชีวิตครอบครัว family life family life พื้นฐานครอบครัว family background family background ประวัติครอบครัว family history family history หน่วยครอบครัว family unit family unit บ้านของครอบครัว family home family home ธุรกิจของครอบครัว family business family business รถขนาดครอบครัว family car family car วันหยุดของครอบครัว Family vacation family vacation หรือ family holiday family holiday ความคล้ายคลึงของคนในครอบครัว หมายถึงคนที่หน้าตาคล้ายๆกันนะคะ เช่น ลูกหน้าตาเหมือนคุณพ่อหรือคุณแม่ หรือเหมือนคุณปู่หรือคุณย่าค่ะ Family resemblance family resemblance ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและรับชมค่ะ ฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง Jib Thanakanya Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ